นี่เป็นเหรียญหลังโต๊ะหมู่นะครับ ของหลวงปู่ศิลานะครับ เป็นวาระไหว้ครูนะครับ พระยุคต้นนะฮะปี63วาระพิธีนี้ก็จะมีรุ่นนี้ด้วยครับ ห่วงเชื่อมรุ่นแรกนะครับ เป็นเสาห้าบูชาครูพิธีสองสำเร็จนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันครูก็คือยันเหนือดวงนะ เหรียญนี้เฟี้ยวมากนะครับ ก็คือว่าสวยสมบูรณ์ เป็นพระสร้างน้อย เป็นหลวงปู่ศิลานั่งเต็มองค์นะครับ ด้านหลังเป็นโต๊ะหมู่ เป็นเหรียญที่มีพิมพ์ทรงเนี่ยแปลกตานะครับ ไม่เหมือนใคร แต่แท้ที่จริงนั้นดีไซน์เหรียญเนี่ยทำตามเหรียญของอาจารย์ฟั่นนะครับ หลังก็คือยันสามบ้านน้ำบ่อเดียว ยันเหนือดวง เป็นเหรียญที่ติดอันดับความนิยมนะครับ10ความนิยม10อันดับแรกนะครับ ทั้งสองรุ่นนะ ทั้งสองเหรียญ ก็คือว่าซื้อขายเปลี่ยนมือได้บนพื้นที่ซื้อขายหลักๆ อันนี้เป็นห่วงเชื่อมรุ่นแรกครับ อันนี้สร้างแค่ 1,999 เหรียญ เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟห่วงเชื่อมสวยมากนะครับ เป็นพิมพ์ทรงคลาสสิกก็คือแกะมือ เหรียญนี้ก็คือสวยสมบูรณ์นะครับ ด้านหลังก็เหมือนเดิมมาเป็นยันเหนือดวง25 สองสำเร็จนะครับแล้วก็ เป็นตัวยันนะบาเหรียญดีมากครับ เนี่ยถึงเรียกว่าห่วงเชื่อมก็คือ ห่วงเหรียญนั้นเชื่อมติดกับตัวเหรียญที่หลัง ต่อโค้ดนะครับ เหรียญนี้ก็ติด อันดับนะครับ10อันดับแรกในปีนี้ปี68นะครับ ใครสนใจวัตถุมงคลหลวงปู่ศิลานะครับก็ ติดต่อโดยตรงได้ตามลิงก์ข้างล่างครับ เป็นพระแท้นะครับ